ห้า เหตุผลที่คนผอมก็มีไขมันในเลือดสูงได้ มีปัจจัยอะไรบ้างมาฟังกันครับ ข้อที่หนึ่งนะครับพันธุกรรมครับ อันนี้เป็นปัจจัยหลักเลยนะครับที่ทำให้คนผอมนะครับมีไขมันในเลือดสูงครับ ร่างกายในกลุ่มนี้นะครับก็จะทำให้ร่างกายเรามีการสร้างไขมันคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์นะครับมากกว่าคนปกตินะครับ แม้ว่าเราเองนะครับจะเป็นคนที่ดูแลเรื่องการรับทานอาหารที่ดีนะครับ รวมถึงออกกำลังกายที่ดีก็ตามนะครับ แต่ร่างกายนะครับก็จะมีการสร้างไขมันนะครับ เก็บไว้ในร่างกายมากกว่าเอาไปใช้ครับ จึงทำให้ไขมันนะครับมีสูงมากกว่าปกติครับ ข้อที่สองนะครับพฤติกรรมในการบริโภคอาหารครับ คนผอมนะครับ ถ้าหากว่าเราเองนะครับเป็นคนที่ชอบรับทานอาหารประเภทของทอดของมันนะครับ หรือพวกหนังสัตว์ต่างๆนะครับรวมถึงขนมปังที่ใส่มาการีนในกลุ่มพวกนี้นะครับ ก็จะทำให้มีไขมันสะสมในร่างกายนะครับ หรือบางท่านนะครับก็อาจจะไม่ได้ทานแบบอาหารข้างต้นที่ผมกล่าวถึงนะครับ อาจจะทานในกลุ่มที่เป็นแป้งหรือน้ำตาลนะครับ แป้งก็ได้จากข้าวนั่นเองครับ แล้วก็น้ำตาลมากครับ ร่างกายก็จะมีการเปลี่ยนสารพวกนี้นะครับ ไปเป็นไตรกลีเซอไรด์เก็บไปสมรูปของไขมันนั่นเองครับ จึงทำให้ไขมันสูงครับ ข้อที่สามครับ การออกกำลังกายครับสำหรับคนที่ผอมนะครับที่ไม่ชอบออกกำลังกายครับ ก็จะทำให้เรานะครับมีการเผาผลาญพลังงานที่น้อยลงหรือแย่ลงนั่นเองครับ จึงเป็นที่มาทำให้เรามีไขมันสะสมนั่นเองครับ ค่าของไขมันที่เรียกว่าไขมันที่ไม่ดี แอล ดี แอล กับไตรกลีเซอไรด์มีค่าสูงขึ้นครับ และไขมันที่ดีคือ เอช ดี แอล มีค่าที่ลดน้อยลงครับ ข้อที่สี่ครับ โรคประจำตัวบางชนิดครับ ก็ทำให้เรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไขมันในร่างกายได้ครับ เช่นโรคไฮโปไทรอยด์ครับ หรือไทรอยด์บกพร่องครับ โรคตับครับ โรคไตครับ โรคเบาหวานครับ โรคที่ห้าครับ การดื่มแอลกอฮอล์และสูบบุหรี่ครับ จากการวิจัยนะครับก็พบแล้วว่าการที่เราดื่มแอลกอฮอล์และสูบบุหรี่นะครับ จะทำให้ค่าของไขมันตัวที่ไม่ดีครับสูงขึ้นคือค่าไตรกลีเซอไรด์และ แอล ดี แอล สูงขึ้นครับ และทำให้ เอช ดี แอล ต่ำลงครับ